เรามาเริ่มจากการทำเครื่องแกงก่อนเลย วันนี้นะคะป้าป้อมใช้พริกชี้ฟ้าแห้งล้วนๆ เพราะว่าห่อหมกเนี่ยมันเป็นอะไรที่เหมือนกินสบายอะค่ะ เราไม่ได้อยากให้มันเผ็ดนะคะ ก่อนจะหั่นอย่างอื่น ต้มพริกชี้ฟ้าลงไปเลยค่ะ คราวนี้เราก็มาเตรียมเครื่องแกง ฐานของเราจำได้ไหมคะ ตะไคร้ครึ่งถ้วย หอมแดงครึ่งถ้วยค่ะ กระเทียมไทยเศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยค่ะ ข่านะคะ วันนี้ป้าป้อมจะใช้มากกว่าปกตินิดหนึ่ง เพราะว่าวันนี้เราทำเป็นปลาเป็นอาหารทะเล ป้าป้อมจะใช้ประมาณสองช้อนชาค่ะ ผิวมะกรูดหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ กะปิหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ พริกไทยป่นครึ่งช้อนชาค่ะ